สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันที่พัทยาค่ะ อยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยมในขณะนี้ก็คือมิโมซ่านั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้เราเอาใจคนที่ชอบทานค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพิซซ่า วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูพิซซ่านะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นรูปทรงเป็นแบบกลมๆทั่ว ๆ ไปใช่ไหมคะ แต่ว่าพิซซ่าที่นี่ค่ะเขาบอกว่าเป็นต้นตำรับเลย รูปทรงเนี่ยไม่ใช่ทรงกลมนะคะ แต่ว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมอ่ะจะเป็นยังไง อร่อยแค่ไหนตามกันไปเลยค่ะ วันนี้เราพาแฟนๆ เจาะทั่วไทยมาที่ร้านมาคาปูนโต เป็นร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนแท้ๆ ที่มีการผสมผสานฝรั่งเศส สังเกตได้จากลักษณะการตกแต่งร้านที่ค่อนข้างจะมีสีสันสไตล์ชนบทของฝรั่งเศส แต่ก็ไม่ลืมที่จะมีกลิ่นอายของชาวอิตาเลียนแทรกไว้ โดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินค่ะ และแน่นอนว่าหนีไม่พ้นพิซซ่า พิซซ่าที่นี่รูปทรงจะเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร นั่นก็คือสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ นับได้ว่าแปลกแตกต่าง แต่จดจำได้ง่ายนะคะ ส่วนรสชาติเขาบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านมายังไม่ถึงครึ่งปี ก็ได้รับความนิยมทั้งจากชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะพี่อ้อธมนพันธ์วรารัตน์ศิรกุล ก็เปิดประตูต้อนรับอย่างเต็มที่ค่ะ พร้อมกับเล่าให้เราฟังนะคะว่า ร้านนี้เจ้าของร้านเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ ที่หลงเสน่ห์ของเมืองไทย ก็เลยลงทุนเปิดร้านพิซซ่าแห่งนี้ เรียกว่าปักหลักทำมาหากินที่นี่ จนไม่คิดจะไปไหนแล้วล่ะค่ะ จะว่าไปที่ร้านแห่งนี้มีพิซซ่าและเมนูอาหารที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ แต่วันนี้พี่อ้อจัดเมนูเด็ดที่ใครไปก็ต้องทานค่ะ ตอนนี้เรานั่งอยู่กับพี่อ้อแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่เคยเห็นนะคะ พิซซ่าที่มีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ทำไมถึงทำออกมาแบบนี้คะ
ก็เพื่อให้เวลาลูกค้าเห็นแล้วว่ามาร้านพิซซ่ามาคาปูนโตก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม
ค่ะ อ๋อค่ะ
ให้จำได้ง่าย
อย่างของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่หน้าคะ
15 หน้าค่ะ
15 หน้าแล้วแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ก็คือแต่ละหน้าเราสามารถเอามา match กับรสชาติทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้ค่ะ ที่จะทานแล้ว อร่อยค่ะ ทั้งหมดนี้คือเป็นหน้าที่ยอดฮิตของทางร้านที่ลูกค้าสั่งบ่อยที่สุด ก็จะมีพิซซ่าคาโบนาร่า
อา
แล้วก็ที่นี่เนี่ยคือเป็นพิซซ่ามิโมซาซึ่งเป็นชื่อที่เดียวกับที่นี่สถานที่
อ๋อค่ะ
แล้วนี่คือสลัดมาคาปุนโต
ค่ะ
ค่ะ แล้วอันนี้คือเฟรนช์ฟรายที่ชิ้นใหญ่มากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสปาเกตตี้ tomato sauce
แล้วแป้งของเรานี่มันต่างกับแป้งที่อื่นยังไงคะ
คือแป้งของเรานะคือเป็นของทุกอย่างของทางร้านเป็น import จากต่างประเทศหมด ก็คือเชฟที่เราทำแป้งให้เราก็คือเป็นชาวต่างชาติ
ค่ะก็คือนำเข้าของวัตถุดิบต่างๆมาจากต่างประเทศคือมาจากอิตาเลียนเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนสลัดต้องบอกว่าสลัดนี่ชามใหญ่มากๆเลยนะคะแต่ว่า ดูๆแล้วน่าจะถูกปากคนไทยเลยแหละ
ก็คือจะเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านนะคะที่เป็น secret นิดนึงที่ว่าความอร่อยค่ะ
อ๋อเป็นความลับบอกไม่ได้ค่ะ ไซส์ทางด้านนี้ก็ใช่ย่อยเหมือนกันสปาเกตตี้ปกติถ้าสั่งสปาเกตตี้จะเสิร์ฟแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่าพิซซ่าสี่เหลี่ยมเนี่ยรูปทรงแบบนี้ที่ไม่เคยทานเลยจะอร่อยขนาดไหน โอ้โหกัดเข้าไปคำแรกชักติดใจแล้วล่ะค่ะแป้งบางกรอบมากๆที่สำคัญไม่ต้องปรุงนะคะเพราะจะได้ชิมรสชาติที่ดั้งเดิมของชาวอิตาเลียนกลมกล่อมจริงๆค่ะแป้งบางหน้าพิซซ่าก็มีการผสมผสานจนกลายเป็นคาโบนาร่าและมิโมซาลงตัวสุดๆ นอกจากที่เราเห็นอยู่บนโต๊ะนี้แล้วที่นี่ยังมีพิซซ่าถึง15หน้ามีสปาเกตตี้ที่หลากหลายอีก5เมนูรวมทั้งสเต็กจานร้อนด้วยแต่ถ้าใครอยากได้อาหารหนักๆอย่างเบอร์เกอร์แล้วก็รับรองอิ่มข้ามวันข้ามคืนกันไปเลยค่ะนอกจากนี้เขายังมีฮอทดอกอเมริกันแซนด์วิชลาซานญ่าเนื้อและไก่ที่สำคัญเห็นแบบนี้วัตถุดิบนำเข้าจากต่างประเทศให้คนไทยได้อร่อยแบบสุขภาพดีรสชาติไม่ผิดเพี้ยนจากต้นตำรับค่ะ คุณผู้ชมคะ มาทานเนี่ยขอเน้นย้ำเลยนะคะว่าคุณจะมีตัวช่วยมานะคะไม่อย่างนั้นแล้วก็คงจะต้องได้หอบกลับบ้านแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าเยอะมากจริงๆเลยนะคะ ใครที่สนใจและอยากจะเดินทางมาที่นี่นะคะอยู่ภายในโครงการที่ชื่อว่า
มิโมซ่าร้านมาคาปูนโตพิซซ่าเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มทุกวันค่ะ
ค่ะรับรองได้นะคะว่าถ้าเกิดคุณทานพิซซ่ารูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วคุณอาจจะลืมพิซซ่ารูปทรงกลมๆไปได้บ้างนะคะ <laughs> ก็ถือได้ว่าเป็นความแปลกใหม่สำหรับใครที่ชอบทานพิซซ่านะคะอย่าลืมค่ะมากันได้เลยและนอกเหนือจากพิซซ่าแล้วนะคะที่นี่ก็ยังมีอีกมากมายเลยค่ะมีสเต็กด้วยแล้วก็มีสลัดด้วยแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายชิ้นโตๆแบบนี้ค่ะและทั้งหมดนี้คือเจาะทั่วไทยประจำวันนี้นะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ